โรคมะเร็งลำไส้เป็นความผิดปกติของเซลล์เนื้อเยื่อบริเวณลำไส้ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทำให้มีการแบ่งตัวและเพิ่มขึ้นของขนาดเยื่อบุอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้จากนั้นเมื่อเซลล์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็จะเกิดติ่งเนื้อหรือเนื้องอกขึ้นในลำไส้ซึ่งเนื้องอกอาจจะกลายเป็นมะเร็งหรือไม่ก็ได้แต่หากกลายเป็นมะเร็งเซลล์มะเร็งจะลุกลามไปยังชั้นกล้ามเนื้อและส่วนต่างๆของลำไส้ผ่านท่อน้ำเหลืองและหลอดเลือดและไปปรากฏยังส่วนอื่นๆของร่างกายเรียกว่ามะเร็งแพร่กระจาย
นิพาบุญอ้อมค่ะ อายุ 45 ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 3 ดิฉัน เกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่า ดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่3คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับ ไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์นิตินไปนะคะ มีสีม่วง สี ฟ้าสีเขียวสีน้ำตาล วีการ์ด ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบ20 วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะ ไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์นิตินน่ะคือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว คือมีความรู้สึกว่า มีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นิตินจะทำให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กลับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นิตินค่ะ ดิฉันเลยอยากจะฝากกับคนที่ประสบปัญหาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้อย่างดิฉันนะคะให้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเซอร์นิตินค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ